ไม่ได้ครับ
ของที่ไหนพี่อันนี้ของที่ไหนลำปางป่ะ ลำปางใช่ไหมพี่ อ๋อนี่คือลำปางข้างรถไฟครับพี่อ๋อนี่เอายังไงเขาจอดไม่ได้เลยพี่
ครับจำไม่ได้นี้เขาจอดประจำ
มันเป็นยังไงพี่พี่บอกนะเขาเขาใครประมูลอ่ะ
นะ
ใครประมูลพี่
ตลาดเนี่ยครับ
ใครอ่ะพี่
ตลาดเจ๊บีครับ
แล้วมันยังไงผมจะจอดตรงนี้ไม่ได้เหรอ
มันจอดไม่ได้เขาที่ประจำเขาครับเดี๋ยวเขาก็มาแล้วเดี๋ยวผมโดนด่าอีก เขาปลดไปหลายคนแล้วไม่เชื่อฟังเขาอะ
แล้วยังไงต่อพี่ เดี๋ยวมาซื้อกับข้าวตลาดนี้แม่งไม่ได้ไม่ได้เลยเหรอพี่ไม่ได้เลยเหรอ
ได้นะครับข้างหน้านี่ครับมันมีข้างหน้าจอดได้ครับข้างหน้านู้นครับ
อ๋อแต่ตรงนี้ไม่ได้เลย
ครับ
ตรงนู้นก็ไม่ได้ที่จอดตรงนู้นไม่ได้เลย ที่ว่างนั้นก็ไม่ได้เลยเหรอพี่
มันไม่ว่างนะครับ
อ๋อ ยังไงต่อพี่ยังไงแล้วผมยังไงต่อผมยังต่อยังไงได้พี่
ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเนี่ยรถตู้เนี่ยวิ่งรถตามรถตู้เลยครับ
อ๋อพี่พี่พี่นี่คือจอดได้ใช่ไหม
ไปเลยครับยาวไปเลยยาวไปเลยรถมาแล้วครับ ยาวไปเลยยาวไปเลย ยาวไปยาวไป
นี่จะอ๋อไปได้เลยพี่ไปได้อีกสองครึ่งเลยอีกหลายคันเลย สิบล้อก็ไปได้เนี่ยสิบล้อไปได้เลย
ไปเลยครับรถเขาจะเข้าครับไปเลย
แล้วมันยังไงผมจะจอดตรงนี้ไม่ได้เหรอ
จอดไม่ได้เขาที่ประจำเขาครับเดี๋ยวเขาก็มาแล้วเดี๋ยวผมโดนด่าอีก เขาปลดไปหลายคนแล้วไม่เชื่อฟังเขาอะ
แล้วยังไงต่อพี่ เดี๋ยวมาซื้อกับข้าวตลาดนี้แม่งไม่ได้ไม่ได้เลยเหรอพี่ไม่ได้เลยเหรอ
ได้นะครับข้างหน้านี่ครับมันมีข้างหน้าจอดได้ครับข้างหน้านู้นครับ
อ๋อแต่ตรงนี้ไม่ได้เลย
ครับ
ตรงนู้นก็ไม่ได้ที่จอดตรงนู้นไม่ได้เลย ที่ว่างนั้นก็ไม่ได้เลยเหรอพี่
มันไม่ว่างนะครับ
อ๋อ
ประจำหมดเลย
อ๋อค่ะค่ะ
อืม แล้วก็แกก็มาตรงนี้มาถึงปุ๊บ แทนที่จะมาถามว่าเอ๊ะตรงไหนจอดได้มั้งอะไรบ้างนะมาถึงปุ๊บให้ลูกให้คนที่อยู่ข้างซ้ายมือ
ค่ะ อา
มาถึงปุ๊บ เขากลวยออกเลย กลวยออกปุ๊บ
อ๋อก็คือเขาจอดรถ แล้วก็อีกคนหนึ่ง ก็คือลงจากรถ แล้วก็มาเอากรวยที่เราตั้งไว้ออก
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาเข้ามาเอารถมาจอดเลยมาจอดปุ๊บ
อืม จอดทางฝั่งที่มอไซค์เนี่ยนะ
ฝั่งเนี้ยฝั่งมอเตอร์ไซค์นะผมก็บอกมันจอดไม่ได้นะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งมอเตอร์ไซค์จอดไม่ได้
อืมค่ะ อืม อืม
จอดรถแค่คันใหญ่เนาะ
ค่ะใช่ๆ
ครึ่งทางละ
ค่ะ
พอรถมาข้างนี้จะเข้าซองก็เข้าไม่ได้มันต้องมันต้อง
มาตีโค้ง
ต้องมาตีโค้งก่อนจะเข้าได้
อือ ๆ ๆ
แล้วรถออกก็ออกไม่ได้
ค่ะ
ต้องออกได้แต่ต้องวนหลายรอบอ่ะใช่ไหมถอยเข้าถอยออกมาคนเขาก็ไม่พอใจอ่ะนะ
<chuckles> เออ ๆ เออ ๆ
คนเขาอันนี้แก ผมว่าจอดไม่ได้จอดไม่ได้แก บ่นว่าเออทำไมจอดไม่ได้อย่างว่างี้กันไลน์ ไลน์คุยกับใครกันไม่รู้
อา ๆ
อ่าทำไมจอดไม่ได้ตลาดอย่างง้นอย่างนี้อ่ะ ก็ถามใครเป็นคนประมูล
ค่ะ
ตรงเนี้ยใครเป็นคนประมูล
ค่ะ
ผมบอกว่า เจ๊เขาเป็นคนประมูลผมก็เป็นลูกน้องเขา
อา
ผมก็ทำตามหน้าที่แหละ
ค่ะ
อ่า ถ้าจอด ถ้าจอดปุ๊บอย่างเงี้ยแม่ค้าเขาเข้าไม่ได้ผมก็โดนอีกแหละใช่ไหม
อืม อืมอ๋อ ตรงนี้ที่ประกาศตรงนั้น ก็คือเป็นเป็น
เนี่ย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 
เป็นประกาศอยู่แล้ว
ครับประกาศอยู่แล้วครับ
อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจะไม่ใช่
เขา
ทางที่ เอ่อ เป็น เป็นทางสาธารณะทั่วไป คือตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่มีการ เป็นของ คล้าย ๆ เป็นของเอกชนแล้วตอนนี้
อันนี้มันเป็นของตลาดของรถไฟทีนี้เข้าเป็นสหกรณ์ไปแล้ว
ค่ะ ก็คือ เพราะฉะนั้นก็คือเป็น
เป็น
เป็นเอก เป็นเอกชนเนี่ยเข้ามาประมูล เพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะเป็นบริหารจัดการโดยเอกชนไปแล้ว
ครับครับ ครับครับครับ
อืม ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกค่าเช่า
ครับ ครับครับ
เรียบร้อยนะคะ
ครับ ก็อยู่ที่คนจัดอย่างผมเนี่ยผมผมดูแลกันผมก็ต้องจัดว่าตรงไหนเข้าไม่ได้ตรงไหนจอดไม่ได้ใช่ไหม
เออ อา อา ๆ ๆ
แต่เขาไม่สนใจเขาไล่อะไรกันไม่รู้
<chuckles>
พูดกับใครก็ไม่รู้ผมก็ดูคนเมาอ่ะใช่ไหมพูดไม่รู้เรื่องอ่ะคนเมาอ่ะ
เออ อ๋อเออ เออ ๆ
ใครๆเขาดูคลิปเขาก็บอกมาว่าเป็นคนเมา
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่รู้เรื่องไม่อยากพูด <laughs> พอออกจากนี้ไปปุ๊บ
เออเออ
ไปตรงนั้นตรงนั้นมันจะว่างว่างอยู่หน่อยนึง
ค่ะ
ว่างประมาณประมาณช่องช่องรถอ่ะ
ค่ะ
พอดี แกออกมันจะมาแต่นี่แกไปจอดตรงนั้นอีก
อา
แล้วพอดีรถรถเขาจะมาอ่ามามาลงของเนี่ยข้าวมันไก่เนี่ยข้าวมันไก่เนี่ยเขาจะมาจอดตรงนั้น
รถเขาจะออก อ๋อ อาๆ ๆ ๆ ๆ
จอดน้องเราเอารถเข้าไปถอยรถเข้าไปเอาของลง
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามาจอดวันเนี้ยรถเขาตามตูนมาแล้ว
ส่วน ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เวลาที่รถมาเยอะ ๆ จะช่วงเวลา เวลานั้นน่ะเหรอคะตีห้า
ตีห้าครึ่งครับตีห้าครึ่งแล้วก็มาพร้อมกันด้วย
อ๋อ ก็คือรถจะเยอะ อ๋อ
มาพร้อมกันด้วย
เออ ๆ ๆ
อย่างนี้อย่างเงี้ยมานู่นละ นะอันเนี้ยอันเนี้ยขาประจำเขาเนี่ยเขาจะเข้านะ
อืม อ๋อ เขาจะจอดตรงนี้
ผมต้องกันไว้ต้องกันไว้เขา
อือๆ ๆ ๆอือ
ขาประจำอ่ะ
ๆ
ตรงมาก่อนตรงมาก่อน
อาๆ ๆ ๆ ๆ
ตรงมาก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยว ไปได้
เออ เออ ช่องมันก็จะแคบหน่อยนะคะตรงเนี้ย
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เนี่ย เนี่ย ช่องจะแคบเลยนะคะ
ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน
<chuckles> ซองเข้าแคบค่ะตรงนี้
อ่าอ่า
นะคะ อืม
อย่างเงี้ย
เออ เนี่ยมันจะติดนี่เนาะ
ถ้ารถรถคันใหญ่ก็มาอย่างเงี้ยถ้ารถคันนั้นมาจอดครึ่งอย่างเงี้ยเข้าไม่ได้ละ
เออ
ผมก็โดนด่าเต็มๆเลย
เออ ซอง ซองเข้าแคบเลยนะ
อ่า
อา ใช่ค่ะ เนี่ยนะคะ <chuckles> พื้นที่ก็จะแคบ
ก็ด่าผมว่าทำไมให้เขาจอดนะ
เออ
คนเขาก็ไม่รู้นะเขาว่า
อืม
บางคนก็ไม่รู้มาถึงปุ๊บว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นที่สาธารณะ
อา ๆ
เสียตังค์ใครจะมาจอดก็จอดได้อย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อา อา
เขาไม่รู้อ่ะ
ค่ะ
อันนี้เห็นเขาคอมเมนต์ปุ๊บแม่ค้าเขาก็คอมเมนต์ไปว่าเขาไม่รู้ไม่รู้ว่า
อืม
สถานะตลาดเนี่ยเป็นยังไงคน เขาจัดแจงยังไงเขาไม่รู้นะ
อืม อืม
บางคนก็ว่าโอ้ผมเสียตังค์ผมที่สาธารณะจะจอดตรงไหนก็จอดได้ทำไมจอดไม่ได้ผมเสียเงินอย่างเงี้ย
ค่ะ ๆ
อ่าไม่รู้ข้อมูลนะไม่รู้ข้อมูลจริงอ่ะ มันก็อธิบายยากนะบางคนก็รู้ที่คนที่เขามาประจำเขาก็รู้ นะนะครับมาจำเขามาเขาก็รู้แบบผมก็เห็นผมเห็นรถปุ๊บอ่ามาละ มาจอดปุ๊บ แม่ค้าเนี่ยมาซื้อกับข้าวมาซื้ออะไรแป๊บเดียวประมาณ
อืม
บางคนก็มาสิบนาที
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงอย่างนั้นก็ครึ่งชั่วโมงจอดได้
ก็คือว่าที่ ที่จอดรถบริเวณที่ ที่มีปัญหา แล้วก็กำลังมีการพูดใน โซเชียล เนี่ยเนาะ ว่าตรงจุดนี้จริง ๆ แล้วคือเป็น เป็นทางสาธารณะไหม หรือว่าเป็นที่เอกชนแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวอย่างตรงนี้เดี๋ยวให้น้องเขาเขาชี้แจงหน่อยนะเพราะน้องเขาดูแลเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ตรงในส่วน อ่า ตรงนี้ในสัญญาเนี่ยอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ ก็พื้นที่อันนี้เป็นพื้นที่ที่สหกรณ์ได้เช่ากับการรถไฟแห่งประเทศไทย
อืม
มาประมาณตั้งแต่ปี เอ่อ สหกรณ์ที่จัดตั้งตั้งแต่ปี ห้าห้า เนาะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นอีกสัก ปีสองปีก็เป็นคู่สัญญากับการรถไฟแห่งประเทศไทยที่เรา เอ่อ ทำ เช่าเพื่อ บริหารจัดการเรื่องตลาดให้กับผู้ค้าได้
อืม
ใช้ประโยชน์ในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ค้าขายค่ะ เอ่อ มีสวน มีอยู่สองส่วนก็คืออาคารตลาดสด แล้วก็ลานจอดรถ ค่ะ ข้างริมทางรถไฟ
ลานจอดรถนี่ ก็คือหมายถึงที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่มันมีอยู่ที่เดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลานจอดรถ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอน เอ่อ ที่คนที่เขามาจอดรถวันนั้น ที่เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะทั่วไป ก็คือข้างทางสามารถจอดได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากอยากจะให้อธิบายตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ
ก็คงไม่ ค่ะ ก็ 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 ก็คงไม่ใช่ เพราะว่าเขา เอ่อ เข้า เข้าใจผิดเนาะว่าตรงเนี้ยเป็นที่สาธารณะ
ค่ะ
ใครจะจอดก็ได้ ซึ่ง เอ่อ ที่ตรงเนี้ยเราก็บอกแล้วว่ามันเป็นพื้นที่เช่าเพื่อ
เช่า
เอ่อ บริหาร ให้บริการเรื่องการจอดรถอะค่ะ เราเสีย
ค่ะ
เสียค่าเช่า ให้กับ เอ่อ การรถไฟ ค่ะ เพราะฉะนั้นมัน มันไม่สามารถที่จะว่า เอ่อ ใครจะมาจอดด้วย ได้แบบว่างก็ ก็เข้าไปจอดไม่ได้ คือเขามีเจ้าหน้าที่ทีมงานที่บริหารจัดการเรื่องการจอดรถนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม นั้นที่มีการเอ่ยมาถึงเจ๊บี๋ด้วย <chuckles> ตรงนี้อยากจะชี้แจงยังไงบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ดิฉันชื่อเบญจมาศนะคะ พรมาลาภรณ์กาศนะคะเอ่อ
ค่ะ
หรือเจ๊บีนะคะ ที่ตอนนี้ทุกคน
ค่ะ อยากจะรู้จักอืม
อยาก อยากจะรู้จักนะคะ คือก็ ก็เรียนชี้แจงตามนี้นะคะ ดิฉัน เอ่อ ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลตลาดนะคะเขาจาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วใน ในส่วนของพื้นที่จัดเก็บรถนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่จัดเก็บรถนี้ก็ เอ่อ เราก็เช่าพื้นที่จากการรถไฟแห่งประเทศไทยอย่างถูกต้องค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในกรณีที่วันนั้นนะคะ ที่ ที่ อ่า
มีปากเสียงกันอืม
ค่ะ ที่หามีปากมีเสียงกัน หรือว่าเกิด เอ่อ การไม่เข้าใจกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็ทาง
ค่ะ ๆ ๆ
เอ่อ ผู้จัดเก็บก็ได้ เอ่อ ไม่ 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 ไม่ใช่ผู้จัดเก็บค่ะ ผู้ที่เขาบริหารจัดการในพื้นที่ อ่า ดูแล อ่า จัดระเบียบรถนะคะ เขาได้เรียนชี้แจงให้
ค่ะ
ให้ทราบแล้วว่าบริเวณตรงนั้นน่ะจอดไม่ได้ เนื่องจากว่าที่จอดตรงนั้นน่ะ เอ่อ มันทำให้กีดขวางทางจราจร เพราะว่าตรงบริเวณ บริเวณถนนเส้นนี้น่ะเป็นถนนซึ่ง เอ่อ การสัญจรแบบ เอ่อ ทั้ง ทั้งเข้าและ และออกนะคะ ค่ะ อ่า ดังนั้นก็ ก็อยากจะเรียนชี้แจงให้ ให้รับทราบตามนี้นะคะว่าพื้นที่ที่ตรงนี้เป็นพื้นที่จัดเก็บ เอ่อ ของ ของตลาดเขาจาวค่ะ ค่ะ อย่างถูกต้องค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คือคนเห็นว่ามันว่าง ทำไมถึงจอดไม่ได้
เออ
อ่า
อ่า ต้อง
ค่ะ
อา
อธิบายให้เข้าใจว่า
ก็จะเรียนชี้แจงอีกนะคะว่า เอ่อ บริเวณ เอ่อ ริมทางรถไฟค่ะซึ่งเป็นที่จอดรถ
ค่ะ
อ่า รถยนต์นะคะ เอ่อ จากถังขยะ เอ่อ ของ ของตลาดนะคะ
อืม
เอ่อ ที่ ที่จัดเก็บขยะของตลาด เอ่อจนถึง
ค่ะ
เอ่อ ต้นกระจาว แล้วจะมีบ่อน้ำตรงนั้นค่ะ จะมีที่จอดรถอยู่
อือๆ
สิบแปด ช่องทางค่ะ แล้วจาก เอ่อ บ่อน้ำมาถึงต้น เอ่อ ต้นโพจะเป็นที่จอดรถ เอ่อ สิบ ช่องทาง สิบ คันนะคะ
ค่ะ
ก็ใน ใน ในช่องทางตรงในส่วนนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น เอ่อ พวกแม่ค้าค่ะ ขาประจำ
อืม
ซึ่งมาเป็นผู้ประกอบการมาค้ามาขายใน ในตลาดเก้าจาวค่ะ จะเป็นที่จอดรถประจำแต่บาง
ค่ะ อืม
บาง บางกรณีที่ส่วนมากนี่จะมากันตั้งแต่ประมาณตีสี่ถึงตีห้า
อืม
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ๆ
แล้วก็ เอ่อ ที่สาเหตุที่ เอ่อ บางช่องเนี่ยอาจจะมี เอ่อ กรวยค่ะตั้งอยู่
กรวยตั้งไว้
ตั้งอยู่นี้หมายถึงว่าเขาตั้งเพื่อว่า
ค่ะ
เอ่อ จะให้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย อีก อีก คืออีกสักครู่เนี่ยเขาต้องเข้ากันมาหมดค่ะ
ต้องมาแล้ว
ต้องมาหมดแล้ว
อืม
ถ้า เอ่อ เขาให้ทาง เอ่อ ผู้ เอ่อ ผู้ที่สัญจรหรือว่าจะ จะเข้ามาในตลาดเนี่ยเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเป็นปัญหากับทาง
คน
ทางแม่แม่ค้าที่เขาจะจะต้องเข้ามาจอดค่ะแต่เราก็ยังมีพื้นที่อื่นๆที่สามารถอ่าให้จอดได้อย่างถ้าถ้าเวลาถ้าจอดเต็มแล้วเนี่ยอ่าด้านหลังที่ต่อท้ายเนี่ยก็สามารถให้ให้รถที่จะมาจอดเพื่อมาซื้อข้าวซื้อของจอดได้หรือในบางกรณีที่
แม่แม่ค้า อืม
พ่อค้าแม่ค้าไม่มาอย่างตรงสิบแปดช่องตรงนั้นบางทีอาจจะวันนี้คนพ่อค้าเจ้านี้หยุดหรือเจ้านี้ไม่มาอะไรเนี่ยเขาก็จะสามารถให้ให้รถของที่ผู้ที่เข้ามาจับจ่าย
อืม อืม ๆ
ซื้อของในตลาดสามารถจอดได้ค่ะค่ะเราก็ให้การบริการ
เข้าไปจอดได้
ทุกท่านนะคะด้วยด้วยความยินดีเลยค่ะด้วยความเต็มอกเต็มใจเลยค่ะถ้า ผู้ที่เข้ามาอุดหนุนเข้ามาใช้บริการเข้ามาจับจ่ายตลาดเก้าเจ้า
อืม
ตลาดเก้าเจ้ายินดีต้อนรับทุกท่าน ด้วยความแบบ แบบ เต็มอกเต็มใจและด้วยความที่เราก็เป็นตลาดซึ่งเป็นตลาด ร้อยปีของเมืองลำปางนะคะก็คือเป็นตลาดที่เป็นหน้าเป็นตา
อืม
ของของเมืองลำปางเราและตลาดเก้าเจ้าก็เป็นตลาดที่ได้รับการส่งเสริมจากการท่องเที่ยวและองค์กรต่างๆหน่วยงานต่างๆก็เข้ามาสนับสนุนเราซึ่งเราก็ตรงนี้ค่ะเราเอ่อมุ่งมั่นและก็
ค่ะ
ตั้งใจที่จะพัฒนาทั้งตลาดทั้งบริเวณที่จอดรถเนี่ยให้ ดีที่สุดแล้วก็ประทับใจที่สุดสำหรับผู้ที่เข้ามาเอ่อมาจับจ่ายมาใช้บริการของตลาดเรานะคะด้วยความยินดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ที่ใน Social เขาบอกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลนี่รู้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ มีไหมคะ
รู้ รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ถ้าพูดถามว่าพี่ พี่ก็เสียกำลังใจนะเพราะว่า
อืม
พี่เนี่ยแบบ พี่บีเนี่ยเป็นคนที่เกิดที่นี่เป็นเกิดเป็นคนที่เกิดเอ่อที่กาดเก้าจาวเนี่ยค่ะแล้วก็แล้วก็เติบใหญ่ที่ที่ตลาดเก้าจาวค่ะเอ่อจนไปเรียนหนังสือหนังหาแล้วไปมีครอบครัวเนาะ
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้ที่ตลาดเก้าจาวเนี่ยเอ่อบริเวณทางเข้าเนี่ยพี่ก็ทำเป็นพิพิพิธภัณฑ์เอ่อ มีชีวิตค่ะนะคะพิพิธภัณฑ์มีชีวิตนี้ก็หมายถึงว่าเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเล่าขานของเจ้าของบ้าน
ค่ะ อืม
พี่เอ่อบ้านตรงนี้เป็นบ้านของบรรพบุรุษนะคะตอนนี้พี่ก็กลับมาเพื่อมา ดูแลแล้วก็ปรับปรุงเพื่อจะให้เป็นที่เอ่อรองรับเอ่อแขกบ้านแขกเมืองรองรับ
อืม
เอ่อผู้ที่มาเยี่ยมเยียนกาดเก้าจาวนะคะค่ะก็ตั้งใจค่ะตั้งใจอยากทำให้ตลาดเก้าจาวเนาะเป็นเหมือนเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดเช็คอินที่นี่ค่ะจะได้เอ่อคนน่ะเข้ามามาถ่ายรูปได้มานั่งกินกาแฟ
อา อา ค่ะ
ค่ะจะมาซื้อกับข้าวกับข้าวมาช่วยเอ่อ พ่อค้าแม่ค้าซึ่งตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจ
อืมๆ
ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันมันแย่มากๆเนาะพี่พี่คือพี่ก็พยายามที่อยากอยากจะเอ่อทำตรงตรงตรงเนี้ยให้แบบ
ค่ะ แย่ ค่ะ
เป็นเป็นเขาเรียกเป็น แลนด์มาร์คเป็นที่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามามามาจับจ่ายช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเก้าเจ้าจะซื้อกันซื้อมาแล้วมานั่งกินที่บ้านมีถ้วยมีจานมีช้อนมีแก้วให้นั่งกินกันค่ะค่ะได้ได้อย่างมีความสุขเลยค่ะค่ะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะด้วยความยินดีทุกอย่างนะคะพี่บีไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลหรือมีอะไรค่ะก็เป็น
โอเค
คน ปกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ว่าเอ่อตอนนี้ก็อยากช่วยทำให้ตลาดเก้าเจ้าอยากทำให้เอ่อชุมชนของเก้าเจ้าเราเนาะได้เป็นที่แบบเอ่อรู้จักเป็นที่แบบเอ่อ จุด แลนด์มาร์คที่ของเมืองลำปางเนี่ยได้คนได้ทั้งว่าคนในลำปางแล้วก็คนชาว ต่างจังหวัดที่นักท่องเที่ยวต่างๆนะได้เข้ามา เยี่ยมมาเยี่ยมมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเราค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ